อิ๋ว Channel คนสุรินทร์สวัสดีครับ รอบ1 ทุ่ม เบิ่งแม่บ้านก่อนเราเฮ็ดหยังกิน ตอนนี้ปิดร้านแล้วนะครับ ทำอะไรกินคุณอิ๋ว
เป็นอะไรไฟหน่อย
ป่นหยังนี่
ป่นจระเข้
ป่นปลาทูนะครับ กับทอด ปลาแห้งที่ซื้อมาจากลำปาวมื้อนั้น แซ่บอยู่เด้พี่น้อง มันกรอบๆ โอ้ควันขโมงโฉงเฉง
ไม่ฮ้อน เหี้ยแตกเหี้ยแตน
ทอดพอดีพอดีมันสิกรอบแซ่บนะครับ กินกับข้าวเหนียว อร่อย
ไม่มีข้าวเหนียว
แต่ว่าเสียใจด้วยบ่มีข้าวเหนียว <laughs> เฮาห่อเฮา บรรทุกข้าวเจ้ามาเต็มเลย อยู่กับผมต้องกินข้าวเจ้านะครับ สุรินทร์บุกขอนแก่นนะครับ ยึด บ่ให้กินข้าวเหนียว กินข้าวเจ้าอย่างเดียวนะครับ บ่แม่นว่าอันนี้ดอกกินมาแต่น้อยนะครับข้าวเจ้า ก็เลยติด ทั้งแฟนเพิ่นก็ ติดนำสินะกินนำ เลยต้องกินข้าว เจ้ากันนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง กินข้าวกับบน ทอดปลานึ่ง ลวกผัก อิ๋ว Channel คนสุรินทร์สวัสดีครับ
โอ้